สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาเมษในช่วงระหว่างวันที่ 1-15 ตุลาคม 2564 ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และ share และคอมเมนต์ใน channel นะคะ เราขอไปดู Energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดของชาวเมษในช่วงนี้เป็นอย่างไร Seven of Cups Four of Cups The Hangman Ten of Swords และ Three of Swords เป็น energy ที่ <coughs> คุณอาจจะต้อง มี10ดาบกับ3ดาบเข้ามาเนี่ยนะคะ มันเป็นเรื่องของอารมณ์และจิตใจนะคะ และในสถานการณ์ก็มี10ดาบด้วย นั่นก็แสดงว่าเป็นตัวคุณเองนะคะ ไพ่10ดาบนะคะ มันเป็น ความคิดมาก นะคะ ความเครียด ความ วิตกกังวลนะคะ แล้วมันก็มีความเจ็บปวดด้วยนะคะ ในความสัมพันธ์ บางทีในความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของ ความไม่สมหวังนะคะ หรือว่าในเรื่องของปัญหาอุปสรรค แล้วก็อาจจะเป็น <coughs> ที่มีมากกว่าคน2คนอะไรแบบนี้นะคะ คุณอาจจะอยู่ในภาวะแฮงแมนนะคะ ภาวะที่หยุดนิ่งเงียบอยู่กับที่นะคะ สักพักหนึ่งเพื่อคิดพิจารณาไตร่ตรองนะ7ถ้วยนี่ก็เป็นอะไรที่เราคิดไปเยอะมโนไปเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็4ถ้วยเป็นอะไรที่เบื่อหน่าย แล้วก็เซ็งๆเนาะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยนะคะ energy ความคิดความเครียดความเซ็งเนี่ย ถ้ามันเยอะนะคะ เราอาจจะต้องเปลี่ยนโฟกัสนะ แต่ว่าในเรื่องของไพ่ใบสรุปของคุณเนี่ย <coughs> เป็น The Strength นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าคุณสามารถก้าวข้ามผ่านนะคะ ไอ้ปัญหา ไอ้ความคิดมากความเครียดความเจ็บปวดตรงนี้ไปได้นะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าคุณเจ็บมาเกินทนแล้วนั่นเองนะคะ ใน10ดาบเนี่ย เจ็บมาเยอะเกินไปแล้ว มันมากกว่านี้ไปได้ไม่ได้แล้วนั่นเองนะคะ มันเครียดไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว มันสุดๆแล้วนะคะ ก็ความเครียดคิดมากเหล่านี้ก็จะต้องจบลง จะต้องหยุดลงนะคะ หายเครียดแล้วก็พบเจอนะคะ ในเรื่องของความสว่าง นะคะ อันนี้ก็ถือว่าอาจจะเป็นจุด ที่พีคที่สุดสำหรับคุณแล้วก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเจอในเรื่องราวของ ความสัมพันธ์ที่แบบว่ามันไปต่อไม่ไหว นะคะ แล้วก็บางคนก็เจอ สถานการณ์ที่เราอาจจะมีความเจ็บปวดเลิกราหรือว่าเรามีความรู้สึกว่าโดนคนรัก หักหลังเราหรืออะไรแบบนี้นะคะ มันก็หนักอยู่เหมือนกันกับตรงนี้ นี่เราลองไปดู energy ของเขาบ้างเนาะ energy ของเขาเป็นยังไง พลังงานของเขานะคะ King of Swords Wheel of Fortune Nine of Cups Ace of Swords และ Page of Wands สำหรับเขาคนนั้นนะคะ เขาอาจจะแบบ ดูท่าทีเฉยนิ่งนะคะ เย็นชาหรือว่าห่างเหิน ใส่คุณก็ได้นะคะ เพราะว่า คือเขาพยายามที่อยากที่จะอยู่กับตัวเองในช่วงนี้นะคะ หรือว่าพยายามที่อยากที่จะ สร้างความสุขให้ตัวเองนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่อยากจะต้องคิดต้องตัดสินใจ นะคะ แล้วก็อาจจะมีอะไรใหม่ๆ ให้เขาเริ่มคิดเริ่มทำหรือว่าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของเขาเหมือนกัน ทีนี้เราลองไปดูนะคะ สถานการณ์เป็นอย่างไรนะคะ อย่างที่พูดไปนะ เรื่องของ10ดาบนะคะ คุณ ถ้ามีความเครียดความเศร้าอยู่เนี่ย มันถึงเวลาที่คุณจะต้องลุกขึ้นมาแล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องดูแลนะคะ ในเรื่องอื่นๆด้วยนะคะ การงานการเงินนะคะ ที่ต้องไปเยียวยารวมถึงสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ก็ ระมัดระวังเป็นพิเศษนิดนึง ดูแลเป็นพิเศษนิดนึงก็จะดีนะคะ ทีนี้ที่ผ่านมาเป็นอย่างไร อาจจะมีได้การได้ สามเหรียญนะคะ พูดคุยเจรจาอะไรกันแล้ว พอสมควรนะคะ แล้วก็ ความสัมพันธ์เนี้ยมันเคยมีการ คาดหวังกันนะคะ วาดหวังกันไว้ในเรื่องของการที่จะอยู่เป็นครอบครัวหรือว่าจะลงทุนลงแรงอะไรบางอย่างร่วมกัน หรือว่ามีเรื่องของการ support นะคะ หรือว่าการเงินร่วมกันอะไรต่างๆนะคะ ที่อยากจะสร้างครอบครัวไปด้วยกันนั่นเองนะคะ ตัวของคุณก็ดูเหมือนว่า คุณก็ทำได้ดีนะคะ มีการมุ่งโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็คุณเหมือนมีการประคับประคองความสัมพันธ์เนี้ยอย่างดีที่สุดแล้วนั่นเองนะคะ ก่อนที่มาถึงจุดที่เราเสียใจเนี่ยนะคะ ก็เหมือนจะเป็นคนที่แบบ จะพยายามทำทุกอย่างริเริ่มนะคะ ที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีขึ้นต่างๆนานาเนาะ แต่บางทีเนี่ยมันเป็นเรื่องของ <coughs> 6 ดาบนะคะ การที่อาจจะถึงเวลาว่ามันมีจุดที่ต้องแยกจากกันห่างจากกันนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีการนิ่งเงียบหายหรือว่าดูห่างไกลกันออกไปนะคะ บางคนก็อยู่ไกลกันอยู่แล้วนะคะ ด้วยเรื่องของสถานที่ก็แบบดูเหมือนเป็นลักษณะของคนไกลหรือคนต้องมีการเดินทางนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะที่คนรักอาจจะต้องเดินทางไกลนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะอะไรที่มันห่างๆกัน บางคนอาจจะคนรัก ห่างเราไปนะคะ ออกห่างหายไปจากเราอะไรประมาณนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามในเร็วๆนี้จะเกิดอะไรขึ้นคุณจะได้รับข่าวดีข่าวเซอร์ไพรส์หรือว่าข่าวคราวนะคะ จากคนรักเนาะที่อาจจะมีข้อความ message มาถึงนะคะ ในถ้ากรณีที่นิ่งเงียบหายไปเนาะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของ ใครใหม่ๆนะคะ คนใหม่ๆที่มีอายุแตกต่างจากคุณเข้ามานะคะ พยายามที่จะเข้ามาทำให้คุณเนี่ยรู้สึก ดีนะคะ รู้สึกแบบ ชุ่มชื่นหัวใจนะคะ เป็น energy คนใหม่ๆที่อยากจะเข้ามานะ เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยก็เลยแบบคุณก็อาจจะ มีความต่อไปจะแบบเหมือนมีความรู้สึกที่มัน เติมเต็มนะคะแล้วก็มีความ happy เช่นอาจจะได้อยู่กับครอบครัวนะคะหรือว่ามีการที่แบบว่า ได้เริ่มต้นใหม่ นะคะได้เริ่มต้นใหม่ความสัมพันธ์ที่มันตอบโจทย์แล้วก็มีความสุขนะคะ ถ้าจะถามว่าใครคนนั้นที่เงียบหายจากกันไปไหม จากกันไปเนี่ยเขาจะมีการ กลับมาได้ไหมก็มีโอกาสนะคะเดทเนี่ยมันเหมือนเป็นการจบแต่มันต้องเหมือนจบลงไปแล้วนะคะจบความสัมพันธ์นี้ก่อนไปแล้วแล้วถึงจะมีการเริ่มต้นใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเริ่มต้นใหม่พร้อมกับเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆเช่นเปลี่ยนแปลงในเรื่องของวิถีการดำเนินชีวิตเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ การปรับปรุงนะคะลักษณะนิสัยต่างๆนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยก็คือ การมีครอบครัวที่มั่นคงอบอุ่นหรือความรักที่มันจับต้องได้นะคะ10เหรียญความมีทั้งความสุขมีทั้งความสำเร็จอะไรแบบนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะได้เนี่ยก็คือ strength นะคะมันเป็นการก้าวข้ามผ่านเนาะจากความเจ็บปวดเริ่มด้วยความ รู้สึกเจ็บปวดเสียใจเนี่ยนะคะกลายเป็นว่า คุณจะเข้มแข็งขึ้นมาได้นะคะ จากการที่คุณเติมเต็ม ความรู้สึกในหัวใจตัวเองนั่นเองนะคะแล้วคุณก็เลยก้าวข้ามผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้นะคะมีในเรื่องของใครบางคนอาจจะคิดถึงคุณด้วยนะคะคุณจะมีเสน่ห์แล้วก็เหมือนกับคุณเนี่ยสามารถที่จะ ยึดครองหัวใจใครคนนั้นได้ด้วยนะคะกับคนที่คุณแบบมีความรู้สึกมีความคิดกับเขาในเรื่องของลักษณะว่าเขาเป็นเนื้อคู่ของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะไพ่ The Strength เนี่ยนะคะเหมือนกับเราเอาอยู่กับสถานการณ์นั่นเองนะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวสิงห์เนาะหรือคนที่เขามีอีโก้จัดๆอะไรแบบเนี้ยที่เขาดูจะไม่ค่อยยอมคุณเท่าไหร่แต่ถ้าคุณใช้ความอ่อนโยนกับเขาเนี่ยนะเขาจะแบบยอมคุณนะคะ โอเคชาวคนที่คุณดิวอยู่ด้วยมีราศีอะไรได้บ้างนะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะแล้วก็มีชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะแล้วก็ <coughs> โดยเฉพาะพิจิกนั่นเอง โอเคเราลองไปดูนะคะข้อความในใจของเขาคนนั้น ที่อยากจะบอกกับ ชาวเมษมีอะไรนะคะ I just can't get you off my mind เขายังไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้นะคะเขาน่าจะคิดถึงคุณมากเลยในตอนนี้ My heart has been revealed I can't hide it anymore คือเขาอยากจะบอกความในใจของคุณกับคุณนะคะว่าเขาคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเพราะเขาไม่อยากจะซ่อนมันเก็บไว้อีกแล้วนั่นเองใครสักคนหนึ่งคิดถึงคุณมากๆไม่อยากจะเก็บความในใจไว้อีกแล้ว นะคะ My inner child feels insecure and not good enough แต่มันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งตรงที่เหมือนแบบว่าเขามีปมในวัยเด็กนะคะที่เขารู้สึกว่า เขาค่อนข้างจะ กลัวกับเรื่องของความรักเนอะหรือว่ามีความรู้สึกว่าความรักมันไม่ค่อยปลอดภัยแล้วเขาก็ไม่มั่นใจว่าตัวเองอะดีพอสำหรับความรักหรือเปล่าอันนี้ดูเหมือนเป็น energy ได้ทั้งคนเก่าและคนใหม่เลย นะคะ It's too hard to keep pretending เนี่ยเขาไม่อยากจะเก็บ ความรู้สึกหรือว่าแกล้งทำเป็นไม่แคร์หรือว่าไม่สนใจอะไรได้แล้วนะเขาอยากจะเปิดเผยความในใจของคุณ อันนี้เป็นได้ทั้ง energy คนเก่าและคนใหม่เลยทีเดียว ต่อไปนะคะเราลองไปดูภาพความรักความสัมพันธ์ ของชาวเมษในช่วงนี้เป็นอย่างไรหรือมีโมเมนต์อะไรที่สำคัญสำคัญในช่วงนี้บ้างหรือเปล่า โอเค ภาพความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ มันแบบเหมือน มันเคยดีนะคะ มีความรักความโรแมนติกต่อกัน เข้าอกเข้าใจหรือเคยใช้เวลาร่วมกันเนาะ เช่นแบบว่าเคยไปเที่ยวด้วยกัน ใช้เวลาอยู่ร่วมกันมัน happy นะคะ แต่ช่วงนี้มันมีเรื่องของ ความหวาดระแวงหึงหวงนะคะ หรือว่าความไม่เชื่อใจ ความไม่มั่นใจเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ที่มันแบบว่าไม่มั่นใจว่าเขาเนี่ย มีความรู้สึกต่อเราอย่างไร หรือเขาเข้ามา หรือเขากลับมาก็ตามเนี่ยเขามีหวังวัตถุประสงค์อะไรหรือเปล่านะคะ คุณอาจจะใช้เวลาในการที่แบบคิดตัดสินใจไตร่ตรองนะคะ มีช่วงเวลาของการมีอยู่ในเรื่องของความนิ่งเงียบเนาะ ในท่ามกลางความนิ่งเงียบเนี่ยนะคะ มีการสอดส่องดูกันนะคะ หรือว่าการดูภาพความทรงจำเก่าๆนะคะ การมีรูปของเขานะคะ หรือว่าเขาแอบคอยสอดส่องดูเรื่องราวของเราก็ได้นั่นเอง โอเค ทีนี้เราลองไปดูนะคะ ลักษณะความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้เป็นอย่างไร อันนี้คือเส้นทางแห่งความรักนะคะ ขอทราบเส้นทางแห่งความรักของชาวเมษในช่วงนี้เป็นอย่างไรเอ่ย Self sabotage Memory recall และ feel safer in silence เอาละถ้ามีการทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันนะคะ จะบอกว่าคนที่ทำร้ายจิตใจ อีกฝ่ายหนึ่งอะตัวเองก็เจ็บไปด้วยนะ มันไม่ใช่ว่าตัวเองทำร้ายเขาแล้วจะ happy นะคะ ก็มีความเจ็บปวดอยู่ มีการ หวนคิดถึงคืนวันเก่าๆนะคะ memory recall เนี่ย ภาพความทรงจำเก่าๆ มันย้อนกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ feel safer อาจจะมีช่วงนิ่งเงียบใส่กันนะคะ แล้วก็มีอยู่ฝ่ายหนึ่งที่มีความรู้สึกว่า มันมีความรู้สึกปลอดภัยที่จะอยู่ในความเงียบหรือหลบซ่อนตัวอยู่ในความเงียบนั่นเอง นี่เราลองไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นอย่างไรนะคะ ลักษณะความรักความสัมพันธ์ ของชาวเมษในช่วงนี้ Long distance relationship บางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะหรือความสัมพันธ์ระยะไกล หรือว่าเป็นเรื่องของความห่างเหินนะคะ ในช่วงนี้ที่มันแบบ เป็น energy หลักเลยนะคะ Holding on มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมเอ่ย มีอะไรเพิ่มเติมนะคะ broken inside เอาละคือมัน ถ้าถามว่ามันจะมีโอกาสที่จะได้ไปต่อไหม คือมันต้องจบลงก่อนนะคะ แล้วจะเริ่มต้นใหม่ถึงจะมีโอกาสได้ไปต่อเนาะ แต่ว่ามันต้องเยียวยาก่อน เพราะว่าสภาพจิตใจมันค่อนข้างจะเจ็บปวดรวดร้าวนะคะ ภายในเนี่ยมันร้าวแล้วก็ระบมค่อนข้างมากนะคะ ทีนี้เราลองไปดูนะคะว่า คำแนะนำจาก Angel ที่จะให้กับชาวเมษในช่วงนี้จะเป็นอย่างไร คำแนะนำนะคะ Release your ex ลืมเรื่องราวเก่าๆนะคะ Unrequited love และ passion เอาละ คือบางทีเนี่ย คุณอาจจะต้อง ทิ้ง energy เก่าๆ energy ลบๆออกไป นะคะ ความสัมพันธ์ที่มันเคยดูเหมือนไม่สมหวังนะคะ หรือว่าเคมีไม่ตรงกันซะแล้ว นะคะ แล้วก็ เคมีไม่มากพอที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อเนี่ยนะคะ คุณสามารถเพิ่มเติมในเรื่องของ passion เข้าไปเนาะ คุณอาจจะแบบทิ้งพลังงานเก่าๆที่มันสร้างความเจ็บปวดให้กับคุณ แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ คุณจะได้พบเจอกับความรักที่มันมี passion นะคะ เป็นอย่างที่ใจคุณต้องการ หรือถ้าคุณต้องการที่จะ เริ่มต้นกับความสัมพันธ์ครั้งเก่านั้นนะ คุณต้องเติมในเรื่องของ passion เข้าไปนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราลองไปดูข้อคิดให้กับชาวเมษในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอทราบข้อคิดให้กับชาวเมษในช่วงนี้ Just let it go ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปนะคะอาจจะ ยอมแพ้กับ สถานการณ์ตรงนี้นะคะ ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่ ปล่อยไปตามโฟลว์ค่ะ เป็นไปตามที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำหนดนะคะ เพราะสิ่งที่เรามีเนี่ยคือปัจจุบันนะคะ บางทีความเจ็บปวดก็จะเกิดจากการที่เราไปจมอยู่กับอดีตเนาะ หรือเราไปยึดติดอยู่กับบุคคลอะไรแบบนี้มากจนเกินไปนะคะ ถ้าเรา อยู่กับปัจจุบันว่าอยู่กับปัจจุบันนี้ตอนนี้นะคะ แล้วก็มีความสุขกับ สิ่งเล็กน้อยรอบข้างตัวเราเองอะไรแบบนี้นะคะ มันอาจจะทำยากเนอะแหละแต่ถ้าเราอยู่ในภาวะ10ดาบอะ เรามันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ที่เราจะต้องจำเป็นหาวิธีการที่จะทำให้เราอะฟื้นจากตรงนี้ขึ้นมาให้ได้นะคะ แล้วการอยู่กับปัจจุบันอะมันคือการตอบโจทย์ที่ดีที่สุดเลยนั่นเอง สิ่งที่เรามีอยู่คือปัจจุบัน ถ้าเกิดว่าปัจจุบันเราไม่มีอะไรแล้ว เราเคยมีแล้วเราไม่มีแล้ว เราก็ต้องยอมรับในส่วนของตรงนี้นั่นเอง โอเค นี่ก็คือเรื่องราวนะคะของชาวเมษในช่วง ครึ่งแรกของเดือนตุลาคมนะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ติดต่อดูดวงได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยพรให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็โชคดีกับทุกๆด้าน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ